ถ้าว่าเรื่องใส่เสริมดวงแก้เคล็ดนะคะ พี่ขาต้องยกให้รุ่นนวราตรีเท่านั้นนะคะ พี่จะบอกว่าวันนี้นะคะ นี่เลยจัดเซ็ตคู่ให้เลยค่ะ จะได้กำไลโอมนวราตรีนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแหวนโอมนวราตรีค่ะพี่จ๋าบอกเลยว่าให้ราคาสุดพิเศษมากนะคะ ใส่เสริมดวงใส่แก้เคล็ดเสริมดวงการเงินเสริมดวงโชคลาภบอกเลยว่าดีสุดปังมากๆค่ะพี่จ๋า แหวนนะคะ เป็นงาน free size ปรับระดับได้นะคะพี่ขาปรับยังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นทรงไขว้แบบนี้นะคะ ส่วนกำไลเป็นงาน free size เช่นกันนะคะพี่นะ ปรับยังไงก็ได้ให้เป็นทรงไขว้ค่ะพี่ วันนี้นะคะให้ราคาสุดพิเศษไม่พอนะคะ ให้ไปพร้อมกับแผ่นทองนะคะ1คำสั่งซื้อนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ได้แหวน 1 วง ได้กำไล 1 วงค่ะ แล้วก็ได้แผ่นทอง 1 ใบนะคะ เอาไว้ใส่รังเคสโทรศัพท์เอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์ได้ แต่อยากให้ปังๆนะ แนะนำเอาใส่รังเคสโทรศัพท์ได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ วันนี้แปะพิกัดไว้ให้แล้วกดสั่งได้เลยค่ะ